วานก็จบไว้เลยทีเดียวครับน็อกเอาท์ทั้ง ในสเตเดียมหนึ่งก็น็อกเอาท์ทั้งสามคู่ครับ ถือว่าผลการแข่งขันขาดเลยทีเดียวครับได้กลับบ้านเร็วครับวันนี้ไม่รู้ว่าคู่แรกของสเตเดียมผลจะเป็นเช่นไรครับ
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อาร์โอ Stadium ลานปูน พบกับ แมวชัยดอนโพธิ์เอฟซี Channel นะ วันนี้ทีมแมวชัยจะพบกับกระทิงแชมป์เก่า
สีเขียวมาสองครับอย่างน้อยเข้าไปบู๊หนึ่งก็ยังดีครับ
ทีมแมวชัยจะเป็นสีเขียวนะครับ ฝั่งสีส้มจะเป็นกระทิงแชมป์เก่านะ
หรือว่ามาสองก็จับมือกันไปทั้งสองเลยก็ไม่รู้ก็ดูกันยาวๆครับ
ถือว่า เจอศึกหนักเหมือนกัน
ถ้าเข้าสองยอดเยี่ยมเลยครับของแท้แท้ว้าวเลยครับตรงนี้ครับยินดีกับพี่ๆเลยครับ แล้วก็การเล่นนะการครอบครองลูกฟุตซอลพี่ก็อย่าลงไปนอนถึงห้านาทีนะครับ ครอบครองไว้ก็เปิดได้ก็เปิดเลยพอดูแล้วก็การขันวันนี้ก็ไม่เกินสามวินาทีก็ต้องรีบส่งบอลกันแล้วรีบส่งลูกฟุตซอลกันแล้วก็ครองบอลนานไม่ได้ครับก็แปรเปลี่ยนกันตามทักษะครับไม่ว่าจะเป็นบอลชายหาดครับฟุตบอลหรือว่าฟุตซอลก็นำมาใช้กันได้ครับ ตะกงตะกร้ออะไรก็แล้วแต่ครับในสนามตรงนี้ครับ เป็นหนึ่งรายการที่ถามหากันมาครับเพื่อนลานปูนก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ดีครับแต่พวกเขาต้องบอกว่าแข่งสามก็ชนะรวดเลยทีเดียวครับแล้วก็หลายๆทีมจากแต่การเก็บจาก Group of Death ครับเก็บของเรื่องผลต่าง ranking ได้เสียอยู่ครับ สัญญาณเป่าเรียกนักกีฬาแล้วครับเรียนเชิญได้เลยครับนักกีฬาทั้งสองทีมทั้งสองสเตเดียมครับทั้งสี่ทีมครับ ฝ่ายทีมเอฟซีก็เร่งรัดต่อเวลาหน่อยนะครับเร่งรัดต่อเวลานิดหนึ่งครับเผื่อเราพี่น้องจะกลับไปดูพรีเมียร์ลีกต่อครับ มีการถ่ายภาพอีกหรือเปล่าครับอาจารย์พิต้าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับทางด้านนู้นกำลัง รอสักครู่นะครับ รอสนามที่สองสักครู่ครับท่านอาจารย์พยายามที่สี่ครับ แฟนคลับแฟนเชียร์ที่ติดตามมาก็หา safe zone นั่งได้เลยนะครับแม่มองไกลๆผมนึกว่านางสาวไทยมาชมบอลเงี้ยแม่สวยงามแต่ไกลเลยทีเดียว สวัสดีทางด้านโค้ชโค้ชพี่สายันด้วยนะครับนั่นพี่สายันบงพักดีครับคือโค้ชหน่องครับ แล้วก็ทางด้านทีมงานของทางด้าน เอส บี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับผู้จัดการทีมพี่ทางด้านนิติพัฒน์ตั้งสุขสวัสดิ์ครับพี่โน้ตครับ ในสนามไม่ว่าจะเป็นยศศักดินามว่าคุณอาคุณลุงผมก็เรียกว่าคุณพี่หมดนะครับในสนามครับขอใช้คำว่าคุณพี่แล้วกันนะครับ รอสักครู่ทางด้านนู้นก่อนนะครับ
เรานี่อย่างหวงดูดิของ
น่าจะมีการประชุมอะไรกันเกิดขึ้นครับ เมื่อวานดูจากคลิปวิดีโอที่ออกในช่องทางของโรยี่สี่แล้วครับทางด้าน เอส บี แอล หรือเปล่าที่ยิงจุดโทษไม่เข้าครับสนามที่สองครับ ลองใช้โอกาสนี้ในการฝึกซ้อมฝีเท้าไปก่อนได้นะครับ มันจะมีเส้น mark อยู่นะครับแล้วพี่มองกันดีๆมันจะมีเส้นกึ่งกลางสนามเลยครับ ถ้าสามารถให้ลูกฟุตบอลไต่เส้นไปเข้าโกลนั้นก็กันได้เลยครับ ค่อยๆกิ้งเข้าไปครับดูกันเอาเองแล้วแต่พี่ๆครับทักษะของแต่ละคนครับ รอสนามที่สองก่อนครับ เรามีการแข่งขันครับสองคู่พร้อมกันสองสเตเดียมครับแล้วก็จะย้อนกลับมาเอาผลคู่ชนะมาเป็นคู่ปิดท้ายรายการสนามที่หนึ่งครับรับแจ้งท่าจามสินในสนามที่หนึ่งก็คู่ชิงก็จะใช้สองท่าจามสินเลยครับ เดี๋ยวชมชิงการ์ดชิงตั๋วไปต่อในวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันจบทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณด้วยครับทางด้านโชว์จีซีครับตั้งแต่ปีเก่ายันปีใหม่ครับที่ได้มาประจำการในเรื่องของการบรรยายเกมทีมงานสตาฟตรงนี้ก็ขอบคุณเลยทีเดียวครับขอบคุณทางด้านท่านประธานพี่เก่งครับทางด้านพี่ๆทีมงานสตาฟทุกท่านด้วยนะครับ ว่างเว้นก็จะมาเรื่อยๆนะครับโอ้ช่วงปลายเดือนนี้ก็หนักเลยครับโอ้ตั้งด่านครับ ขุนครับกระทิงนี่ฝูงกระทิงก็ถือว่ามาชุดใหญ่ครับ เอส วี แอล ก็ใช้เล่นเหมือนกันครับ ไม่กลัวครับทางด้านคิวชอน เอฟ ซี ครับแม่ก็มีอย่างทางด้านเจ้าดีมลำเพลินครับร้านของวิวคนที่สอนแก้วละเอียดครับโด่งดังจากสนามหนองอ้อมาครับ ไม่รู้ว่าเพลงอะไรก็อยากจะเปิดให้อยู่ครับนึกชื่อเพลงไม่ออกครับ วอร์มวอร์มยกยกแยกแยกดังเฉยเลยร้านว่าวิวครับโอ้ รอสักครู่ครับสนามที่สองเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวรอทางด้าน หมายสารจากทางด้านพิตาอนุวัฒน์สักครู่ครับ สัญญาณมาแล้วครับเรียนเชิญครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับมีการบันทึกภาพถ่ายหนึ่งครั้งครับทั้งสี่ท่านครับซีเนียร์ใส่ปลอกแขนได้เรียบร้อยเลยครับปลอกแขนครับฟันยางกระจับจะใส่ลงไปนะทางการแข่งขันฟุตซอลใช้เสื้อเม้นให้เรียบร้อยเลยครับ ใช้เสื้อเม้นให้เรียบร้อยครับมีไลฟ์สดแล้วด้วยนะเราแจ้งจากด้านสตาร์วินาชัยครับมีในเรื่องของไลฟ์สดครับ ใช้เสื้อเม้นกันนิดนึงครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับขอบคุณมากนี่ครับความน่ารักเลยครับได้ยินเสียงลำโพงปั๊บปฏิบัติปุ๊บเลยครับ รู้จักนักเตะรู้กติกาครับ เซฟผู้ตัดสินและเชิดชูผู้จัดครับคือสี่คำคมของผู้ใจเกมคนนี้ครับ กล้องใครสวยก็ตามนั้นเลยครับระดับไอโฟนไอโฟนครับไอโฟนไอโฟนก็แล้วแต่ครับ สำคัญมือก่อนครับเปิดหัวสนามเพื่อการการตีการชิงการ์ดไปตั๋วแล้วก็ไปต่อครับในคู่ชิงนั้นเล่นในสนามที่หนึ่งในคู่ที่สองครับ สนามที่สองพร้อมแล้วลุยกันได้เลยครับทางด้านคิวชวันเอฟซีครับกับทางด้านทีมงานของทางด้านฝ่ายทีมเอฟซีครับ จับไม้จับมือครับ ชูชวันเอฟซีครับกระทิงสว่างครับเครื่องจักรสีส้มขีดดำบุกจากซ้ายไปขวาครับหน้าจอผู้ชมผู้เชียร์จากตะเดนที่หนึ่งครับและหน้าเครื่องจักรสีเขียวขีดดำครับ เอส วี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมครับจากขวาไปซ้ายครับและสนามที่สองเป็นด้านฝ่ายทีม เอฟ ซี ครับด้านหน้าเครื่องจักรสีขาวขีดน้ำเงินคาดขาวครับ ฉลามไฟครับโคจรเจอกับทิวโชวัน เอฟ ซี ครับเครื่องจักรสีเขียวขีดดำครับทีมงานยอดมนุษย์ครับสัญญาณดังเวลาเดินครับเริ่ม battle kick off เริ่มเกมอย่างเป็นทางการครับสิบห้าทีแรกของการขันครับใส่ให้สุดหยุดให้สุดที่สัญญาณเสียงนกหวีดครับยัดเข้ามาเอาชุดสว่างใจครับแม่ตายเหลี่ยมขวาปาดเข้ามาครับเป็นนักเตะที่หวังผลได้ดีครับหวังผลมะม่วงก็ล่วงได้ครับ ตามเตะขึ้นมาครับ เป็นทางด้าน เอส วี แอล ครับสิ่งแวดล้อมครับ มามาก็รอชุดระวังใจเก็บเล่นได้ครับวีนัสเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์ครับขยับกับเชือกเท้ามาบิดฝั่งขวาเลยทีเดียวครับอชุดสว่างใจยัดแดนกลางครับเดอะเฟรมมุทวัฒน์ชัยชนะครับอีกกี่แชมป์จากบ้านพุทธคอมเพล็กเกมเลยทีเดียวโยกวิ่งขึ้นโลกเชือกติดเท้าวีนัสต้องบอกว่าเมื่อวานของยิ่งเกือบต้องบอกว่าครึ่งโหลเลยทีเดียวครับหกเจ็ดเมตรเหมือนกันครับดึงถึงโลมานักสู้จากแดนอีสานครับย้อนสอนกลับมาครับด้านด้านสองนนทกรของกิจซ้ายเทวดาชั้นสองครับปอนคืนกลับมาด้าน เอส บี แอล สิ่งแวดล้อมครับยัดขึ้นกันบนเดียวบังเก็บได้ฝ่ายมานัทวัฒน์หันกิจครับสุพัฒน์ยัดมาโซโล่ย้อนสอนกลับมา ในซีซั่นนี้ครับการด้าน จี ซี ลีกครับไอ้ทางด้าน จี ซี คลาสสิกครับนนทวัฒน์หันกิจต้องรับใช้กับทางด้าน เอส บี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับ ในลีกรับใช้กับโอลิมปิกไอโฟ เอฟ ซี ครับย้อนสอนกลับมาชี้บอลบอลแม่ จะไปต่อครับโดนสกัดพัดแล้วบอลมันลั่นย้อนออกไปครับเปิดหัวสนามแล้วอย่างเป็นทางการครับกับความมันตรงนี้ครับ หกสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันครับถ้าไม่สู้คุณไม่มีลูกชนะครับเดินเครื่องยับขึ้นมาได้รหัสกิจครับสุพัฒน์ยัดมาไม่ผ่านโมเมนตัมครับบล็อกไม่ได้ครับเป็นทหารสุดท้ายจากระดับอ๋อชุนสว่างใจครับ ได้เป็นคอนเทคคิกครับเริ่มเล่นต่อครับจากตรงนี้ได้อาจารย์พัทยาเพชรศรีครับเดินหักข้อยับขึ้นมาในสนามที่สองครับโอ้สักครู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นทางด้านโน้นครับย้อนสอนกลับมาเดินเชือกเท้าสับเข้าซ้ายโยกเข้าขวาตัดเข้ามาจุดนั้นพบเคสกัดทิ้งกันด้านข้างสัญญาณมือครับให้คิกอินให้กับทางด้าน เอส บี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับ ปาดคัตแบ็กย้อนมาจากนันทพัฒน์หานกิจครับบอลมาลั่นย้อนออกไปครับ ถึงว่าอยู่ทำไมทางด้าน จี ซี คลาสสิกถึงต้องบอกว่าขนขุมกำลังมาเยอะแล้วบอกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับการการแข่งขันแบบนี้ดูเล็กๆครับสนามบีบแคบๆนี้ครับทักษะเฉพาะตัวครับย้อนสอนกลับมาเอาชุดระวังใจแกะติดเท้าครับวีนัทเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์ครับโดนัทกับปิตันโดนัทครับยัดมาอ๋อชุดระวังใจเชื่อมฝั่งขวาครับเดี๋ยวเฟรมไปเลยนะครับเปิดบอลตำรวจน้ำเดือนสวนไม่ได้ครับติดกระด้างกระตองด้วยกรของกิ๊กแม่ บล็อกสกัดไม่ได้จากเซนเตอร์ฮาล์ฟสุดท้ายครับเทวินหวังพันครับซุปเปอร์เอกรอบเส้นกระโหลกสีแดงครับ safe zone ครับโมเมนตัมของตัวเองครับห้ามสกัดทัดบอลเป็นอันขาดครับไม่ฉะนั้นคุณอาจจะโดนหนึ่งจุดโทษย้อนสอนกลับมาเอาชุนระหว่างใจครับยังไม่เปิดไม่จ่ายแกะเชือกท้ายได้เดียวครับวีนัทเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์ครับการตีการชิงตั๋วไปต่อในวันพรุ่งนี้ใครจะได้การ์ดไปครับ ติดสกัดทัดตรงนี้สัญญาณมือให้เป็นลูกคอร์เนอร์คิกและเตะมุมครับให้กับทางด้านโอลิมปิกไอโฟเอฟซีกระทิงสวัสดิ์ครับ
ลงยินครับ เนี่ยที่ก็เปิดไฟไล่ เยี่ยวอะนะ
แชมป์เก่าจากซีซั่นที่แล้วครับพวกเขาจะได้การดีกันไปต่อหรือเปล่าครับสัญญาณมือจากด้านอาจารย์พยาศรีครับให้เป็นลูกเตะมุมครับให้กับทางด้านโอลิมปิกไอโฟเอฟซีครับ
เยี่ยวก็หาป่าป่าแถวนี้ก็ได้ เก่งเก่งเก่ง
ส่งบอลให้ไปแล้วขอบคุณมากครับด้านสตาร์ปต้าครับ สีกินเข้ามาก็จะเฟรมมุนชนะปาดมาจะสองนนทกรของกิจครับดีกินนักเตะเกินล้านเลยครับยัดมาย้อนโลแล้วก็เรียบร้อย ตีตัวด่วนๆจัดให้ครับจากด้านผู้เล่นหมายเลขห้าครับสหรัฐญาติทองครับ จัดให้แล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับจากด้าน เอส วี แอล เอฟ ซี ครับ เอส วี แอล เอฟ ซี ครับแกะย้อนเข้ามาครับปีนัทเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์ครับตามหนึ่งลูกแล้วงานหนักแล้วครับต้องบอกว่าเปิดประตูบ้านจังหวะการท้อเพลงขึ้นมาครับมีความสุขเสี่ยงกันนิดหน่อยครับ อาจารย์พี่น้องเราชุนวางใจบอกว่าเอากันหน่อยครับพี่น้องครับย้อนมาวีนัทเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์แชมป์เก่าจากบอลโลกในรอบนี้ก็ดูกันยาวๆคนหัวลุกเลยทีเดียวครับจากด้านเกมลุกจากด้านสหรัฐญาติทองจังหวะการเคาน์เตอร์แท็กคืนได้รับเดินสวนครับย้อนสอนเข้ามาครับแกะเชือกท้ายเดียวก็เดินเฟรมวุฒิพัฒนาครับลองจะไปต่อแล้วย้อนสอนเข้ามาคันแบ็กได้สวยออนชุนระหว่างใจเบิ้ลบอลมาจะสองนนทกรหลงกิจครับโยกสับซ้ายปาดสับขวาปาดเข้ามาเดินเฟรมวุฒิพัฒนาครับแทงปาดมาวินัทเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์ครับยังไม่ผ่านลงไปตั้งเกมรับจากด้านเทวินหวังพันครับคิกอินเข้ามาจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับงานหนักที่ตามไปหนึ่งโลกครับจะขอขึ้นหนึ่งต่อครับลองเสียงเหลี่ยมเท้าขวาจากการสวิงขึ้นไปจากออนชุนระหว่างใจครับเป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมากับทางด้าน เอส วี แอล เอฟ ซี สิกแวดล้อมครับ ทีมงานพนุ่มสายเขียวครับ เอส วี แอล เอฟ ซี ครับสิ่งแวดล้อมครับ เริ่มเล่นขึ้นมาจากเทวินหวังพันครับ ขวาโค้งตีครับพอยังขึ้นมาครับเปิดมานันทพัฒน์หันกิจครับโยกสับซ้ายป้าสับขวาสับเข้ามาไม่เปิดไม่จ่ายเซตมาทวิตตี้เซเว่นครับกินพงพันธ์แดงเจ้านายย้อนมาทางด้านนนทกรหงกิจซ้ายเทวดาเปี้ยงไม่มีปัญหาครับ ไปติดสกัดทัดโมเมนตัมสัญญาณมือด้านการไม่ยากเป็นสีครับให้เป็นลูกเตะมุมครับให้กับด้านโอลิมปิกไอโฟสี่กระดิ่งสว่างครับ เดินเครื่องยกขึ้นมาเลยทีเดียวครับแกะเชือกเท้าปาโต้โยกเข้ามาเอาสินระวังใจดึงจะไปต่อยังไม่แจกไม่จ่ายย้อนยัดใส่กลับมาเซ็นเต้าหาคนสุดท้ายเราตองนนทกรหอกิจปิดเข้ามาเดินหน้าท้าตะลุยเดินหน้าท้าดวลได้ไหมแม่ ดูนัทพัฒน์หายกิกชกบอลไม่ติดเท้าครับกลับมาด้านเดอะเฟรมนะก็ตีฝ่ามาได้จะต้องนครของกิจครับตัวต่อตัวคนต่อคนเราได้เห็นสเต็ปข้อเท้าแล้วครับกับการเล่นแบบตัวต่อตัวคนต่อคนครับย้อนเข้ามาติดสกัดทัดโมเมนตัมเคลียร์ตัดทิ้งก่อนครับจากรัฐสหรัฐยาทองครับ เป็นคิกอินขึ้นมาเพื่อเดินเครื่องขึ้นมาใหม่ครับแชมป์เก่าจากซีซั่นที่แล้วโอลิมปิกในโฟร์สี่ครับตามอยู่หนึ่งลูกครับจากการขึ้นนำจาก เอส วี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้มันทุกเม็ดถ้ามีโกแก่ครับได้กล่าวไว้ลิงกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่เบิ้ลย้อนขึ้นกลับมาซ้ายเทวดาเหนียวไม่ได้ดึงขึ้นโอ้มีการโดนสกิดจิ้มทิ้งจากที่ที่เซเว่นครับกิติพงศ์คำน้ำดีครับเจ้านายบล็อกไว้ได้ครับ สนามที่สองก็รับการขันกันแล้วครับในสนามที่สองครับทางด้านไฟทีมเอฟซีกับทางด้านคิวชวันเอฟซีแอปเปิลเขียวครับ ย้อนเข้ามาครับมีสัญญาณการเป่าจากด้านอาจารย์พัทยาเพชรศรีครับ ผลสกัดทัดได้ลูกออกไปข้างครับ ฟังท่านอาจารย์ประสิทธิ์เท่านั้นเลยครับถือว่าเป็นที่สุดครับ แล้วเราบอกว่าเก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อเลยตีพงษ์ขันแดงใส่นันยาเข้ามาพื้นเรียบๆอย่างนี้ใส่สตาร์ทกับส้นสูงลงไปนะบอกว่าใส่ไม่ได้แล้วก็เรียบร้อยโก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  ภาวินเนสเวชจากกิติพงษ์ขันแดงลูกที่สองสองต่อศูนย์ครับ โอ้เหลือจะเชื่อหัวจะปวดแล้วครับ ฝูงกระทิงคุณเกิดอะไรขึ้นกันนี่ครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับแชมป์เก่าจากซีซั่นที่แล้วย้อนขึ้นกลับมาครับไปต่อการเป็นแชมป์นั้นยากและการรักษาแชมป์นั้นยากกว่าครับเบิร์นคืนมาครับเก็บเล่นได้ไปต่อย้อนคืนแม่ตีฝากมาจากราชตองครับพยายามจะป้อนฝากให้เดอะเฟรมวิราชนะครับ ในกรอบเส้นกรอบกระโหลกสีแดงครับถ้าสกัดทัดโมเมนตัมครับไม่ว่าจะเป็นลูกทางอากาศลูกเรียบหรือว่าโดนโดนไหนของร่างกายครับถือว่าฟาวล์ทุกกรณีครับ เบิร์ดบอลมาเด่นบนครับข้ามฟากตีขึ้นมาครับเก็บไปติดเท้าครับตามเตะขึ้นมาจากด้านโอลิมปิกในฟอนซี่ครับทีสวัสดเดินเชือกย้อนขึ้นมาวินัทเพิ่มภูมิปฏิพัฒน์ครับลักข้ามคลองโยกข้ามฟากปาดเข้ามาครับภาวะเพลงเดี่ยวเน้นๆแม่ ปาติสกัดทัดด้านสหรัฐยาทองครับ เป็นเตะมุมขึ้นมาครับโอ้โหเอาแล้วครับหัวใจของ เอส วี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับ ถ้าพวกเขากลับมาเจอกันเองกันได้คิวชวัน เอฟ ซี ต้องบอกว่าต้องเลือกหนึ่งทีมเพื่อการดีกันไปต่อครับ ย้อนสอนเข้ามาครับบอลด้านสัญญาณมือให้เป็นคิกอินให้กับ เอส วี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับทีมงานบอลหนุ่มสายเขียวครับ ขอบคุณน้องดีมด้วยครับที่แข่งมีแผ่นเพื่อนด้านขวาครับทางด้านตาโลโก้ของด้านเรือใบพิฆาตชมบุรีสี่ครับ ซ้ายโค้งๆตียัดข้ามฟ้าเข้ามาดูดบอลติดเท้าฟ้าโอ้ย ฟ้าอึ้งทึ่งเสียวอึ้งทึ่งเสียวเลยทีเดียวจากสหรัฐยอดทอง ตั้งเตะป้อนย้อนสอนเข้ามาครับตุนกรหอมกิจซ้ายธรรมดามาเดอะเฟรมวุฒิวัฒน์ชัยนะติดสกัดทัดทางด้านกิติพงศ์คำน้ำแดงครับเป็นคิกอินจากเท้าขึ้นมาครับสัญญาณจากท่านอาจารย์พิสิทธิ์ครับมีการเป่าหยุดเกมการขันครับ เซตบอลเร็วทันทีออกตรงไหนเล่นตรงนั้นครับ ออกย้อนขึ้นมาเดอะเฟเวอร์ชนะครับสับเข้าซ้ายยกเข้าขวาตาเข้ามาออนชุนระวังใจเปิดบอลเข้ามาฝูงกระทิงยังไล่นวดไม่ได้ครับเจอกับสิ่งแวดล้อมครับย้อนสอนกลับมาเปิดปากออต่อประตูแล้วพี่น้อยจะไปต่อครับมีสัญญาณการจับฟาวล์ครับจากดุลพินิจได้จากคุณสิงห์ครับเรียกฟาวล์ได้จากคณะกิจพงษ์น้ำแดงครับ ไม่มีถามเอานะครับโอ้โหสิบห้าดีพี่น้องยังมาถามหาถามเอากันอีกครับโอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้โหหนึ่งนาทียังจะเอาอีกครับมาถามหาถามเอาว่ามีขอเวลานอกไหมครับโอ้โหจะปวดเลยทีเดียว เอาแล้วเปลี่ยนตัวกันได้ตลอดเวลาเพียงตายขอบคุณมากในการยายเกมก็เป็นการ entertain นะสุดแล้วผมก็ love พี่น้องทุกคนครับอย่างไรอาศัยจังหวะอัน love chicken ไม่ได้รับไก่จากโอลิมปิกในโฟสี่ตีเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเฟเวอร์ชนะครับปาดเข้ามาแล้วนันทบอลหากิจแทงด้วยขวาเรียบร้อย
ก็ตัดยิงตัดยิงเลยอ่ะ
สามต่อศูนย์ลูกที่สามจากผู้เล่นหมายเลขสิบแปด
ขึ้นสูงไง มันขึ้นมามาหมดเลยแต่สีเขียวนี่เขาไม่ขึ้นนี่
นันทพัฒน์หานกิจ โอ้ทางด้านฝูงกระทิงครับเรื่องนี้จะเพสสูงขึ้นมาครับเราเปิดบอลต่อประตูน้ำแล้วเสียสามลูกเลยครับ สามต่อศูนย์ครับเดินขึ้นไปมาครับมีบทเรียนแล้วครับเอาแล้วลูกที่สี่ลงได้ไหมครับหนาในปัญหากิจครับสัญญาการไปต่อให้เล่นต่อย้อนเข้ามาแบบเรียบไม่ได้เสีย ตีสกัดด้านเทวินหวังพันธ์ครับ เบิร์ดคืนย้อนขึ้นมาครับแหมมีมีสิงห์เหล่าวงโคตรครับเป็นเฮดโค้ชในวันนี้เลยครับย้อนสองเข้ามาครับมีชาลอตแม่ซุปเปอร์เก่งครับของถึงชั้นที่จากภาษาครับตีเดียมสกิจจากด้านสหรัฐยาทองครับ โอ้โหเราบอกว่าโอลิมปิกโฟเริ่มที่จะเพสสูงเขาจะแท็กขึ้นมาครับลองเปิดประตูประตูน้ำเพื่อวัดเสี่ยงครับ คิกอินจากเท้าอีกหนึ่งครั้งครับทางด้านโอลิมปิกโฟเอฟซีครับดินสว่างครับ ยัดโยนโลหนึ่งย้อนขึ้นมาเก็บติดเท้าปาดเข้ามาแม่ ไม่มีอะไรครับสัญญาณมือและจางสิงห์ครับมือตาเตะขึ้นมาครับให้กับทางด้าน เอส วี แอล ครับ ทีเส้นเลยครับโอเคเยี่ยม เอส วี แอล เอฟ ซี แวดล้อมครับ ย้อนสอนเข้ามาแล้วหันกิจครับบางเหลี่ยมได้เบิร์นบอลมาตั้งรับกันใหม่แกะเชือกเท้ามาทางด้านที่คมเดชครับพึ่งพงครับย้อนแล้ว สัญญาณเป่าเห็นแล้วทางด้านตาอาจารย์สิงห์ครับดึงเสื้อแทบขาดเลยขอบคุณมากครับทางด้าน เจ้าตัวก็ยอมจำนวนนั้นก็หันกิจครับในลีกรับใช้กับโอลิมปิกในโฟร์สี่ด้วยครับแต่ดีซีคลาสสิกรับใช้กับ เอส วี แอล ครับสิ่งแวดล้อมครับ เบิร์ดย้อนสอนกลับมาสามลูกครับอาจจะดูยากแต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ครับและทางด้าน เอส วี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมเก็บยันสกอร์ผลต่าง สามศูนย์ ไว้ได้ครับในนาทีที่สิบในช่วงเวลาหลังมีลุ้นที่จะคัดเอาน็อกเอาเหมือนกันครับปาดเข้ามาครับโดนแท็กตรงนี้จากวรพงศ์สุรสิงห์ปิงปองครับ ตามเตะขึ้นมาครับสัญญาณจากด้านจามสิงห์ครับความข้อดีนี้ขึ้นมาครับเบิร์ดย้อนมาจะเฟรมไม่ได้ครับตีฝ่ามาแล้วกิจปิงปองซ้ายเติมขวายัดไปอย่างโยนล้อดึงแทงครับแม่แล้วติดสกัดทัดโมเมนตัมครับเบิร์ดมาคืนมาเดเฟรมอุชวัฒน์ชัยชนะครับสัญญาณมือครับให้กินกินกับด้านโอลิมปิกในโพยสี่ครับลูกเก่งก็ที่จะเร็วไปนิดหนึ่งครับต้องบอกว่าจับไปถึงสามวินาทีต้องรีบคิดไอเดียของตัวเองครับในการจะตีฝ่าขึ้นไปเทกลับหลังขึ้นบอลหน้าปาดเข้ามาโอ้ย บอกไว้ได้จากนิคมเดชพึงพงศ์ครับโอ้โห action จังหวะสุดท้ายครับ เตะมุมขึ้นมาจากโอลิมปิกในโพยสี่ครับเบิร์นย้อนขึ้นกลับมาเท้าชนเท้าก็มีนัดครับ ฝูงกระทิงครับบอกว่างานหนักเลยทีเดียวตามอยู่สามลูกจากช่วงครึ่งเวลาแรกของการขันครับ วิ่งกันเต็มที่วิ่งกันเต็มเหนียวครับไม่ว่าผลจะจบเช่นไรครับรู้แพ้ชนะและรู้ภัยครับแต่จึงได้มาซึ่งมิตรภาพครับเปิดเทสูงยัดขึ้นมาเก็บติดเท้าป้ายบอลมาโยกบอลโต้ปิงปองวัชิรพงษ์เรืองศิลป์ขยับกลับมาปีชาเหลาแคแทงยัดขึ้นมาซุปเปอร์เก่งลากจี้เลื้อยมาจุดนัดพบแทงด้วยเด็ดซ้ายไม่ผ่านดาวสกัดเก็บได้เดวิดมาก้อนขวามาพ่อโยกบอลมาแล้วก็เปี้ยงเรียกไม่ได้ อยู่ที่ด้านจามสินนั้นเลยครับเราไม่มี recheck หรือว่า วี อาร์ ครับดูกันแบบ real time สดๆครับย้อนเข้ามาจุดนัดพบครับสร้างความตึงเครียดให้ทางด้านกระทิงสวัสดิ์นิดนึงครับเพราะว่าตามสามตุงและแชมป์เก่าครับก็ฝากเข้ามาแล้วเขี่ยวแล้วเรียบร้อยครับ ขอคืนกลับมาบ้างครับจากทางด้านการตีเตอร์จากผู้เล่นหมายเลขห้าวุฒิวัฒน์ชัยชนะ หนึ่งต่อสามกลับมาบ้างครับเอาแล้วครับ เอส วี แอล เอฟ ซี สิ่งแวดล้อมครับ ถ้ามีผลต่างสามลูกก็ถือว่าคัดเอาน็อกเอาทันทีครับในช่วงเวลาหลังในนาทีที่สิบครับ เอาแล้วจารุศิลป์รับทราบเรียบร้อยครับดูเพื่อนด้วยครับเพื่อนเจ็บครับ เพื่อนเจ็บดูเพื่อนดูพี่ดูน้องด้วยครับย้อนสอนกลับเข้ามาแทงติดเท้าครับโอ้โหต้องบอกว่าไปต่างจังหวัดรับรองว่ากลับบ้านไม่ได้เพื่อนตกรถครับ ไม่ได้เช็คยอดกำลังพลเลยครับ ป่าเจ้าขึ้นมา เดี๋ยวเฟรมโอ้ย อึ้งทึ่งเสียวอึ้งทึ่งเสียวครับ ทีนั้นบอกว่าเพชรขึ้นมาก่อนครับช่วย support ในด้านบนหน่อยครับดูตามใจขึ้นมา เอส วี แอล เอฟ ซี ครับสัญญาณเป่าแล้วให้ออกบอลครับย้อนขึ้นมาเก็บได้ปลายบอลโต้โยกบอลสวนครับ โมเมนตัมตรงนี้ครับเจ้าตัวเรายอมจำนวนเลยทีเดียวสารัชญาทองครับ อาจารย์สิงห์เช็คให้ตลอดไม่ต้องห่วงครับ เช็คให้ตลอดครับ
สิบห้าแล้วสิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว
เอ็ดเร็วทันทีครับวีนัทเพิ่มภูมิปัญญพัฒน์ครับปาดเข้ามาแล้วหนึ่งนาทีสุดท้ายครับรับแจ้งจากคณะอาจารย์พระศรีและอาจารย์พระยาเพชรศรีครับ หกสิบวินาทีสุดท้ายในช่วงครึ่งเวลาแรกของการขันครับวิ่งกันเต็มที่วิ่งกันเต็มเหนียวครับย้อนเข้ามาครับเดอะเฟรมพุทธวัฒน์เสนาปาดเข้ามาปีชาเหลาแค่แทงเข้ามาเหนียวไม่ติดเท้ายัดเข้าซ้ายใต้จับขวาปาดเข้ามาครับ ลูกเกมทางด้าน เอส พี แอล ซี จะเป็นอาศัยจังหวะการเล่นเน้นเกมรับและรอเขาจะแท็กคือความผิดพลาดในการเปิดประตูน้ำและเดินสวนขึ้นมาครับถือว่าเขาใช้ลูกฉลาดเหมือนกันครับและเกมลุกตลอดอย่างทางด้านโอลิมเปียโพลิซีครับมีความเสี่ยงในการเปิดประตูแต่ก็ต้องลองเสี่ยงกันหน่อยครับจังหวะการ power play ครับย้อนสอนขึ้นมาเชื่อมท้าเลยทีเดียวแกะเข้ามาครับปิงปองวชิรพงษ์เดินสิงห์ครับ บีบติดท้าแล้วบอกว่าเหลี่ยมที่จะยัดค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวครับเพราะว่าฝูงกำลังของ เอส พี แอล ซี สิ่งแวดล้อมครับไม่ press ขึ้นมาแล้วครับบล็อกหนาแน่นครับแปดป่าเขาบ้านโอ้ย พามาเข้าไปครับไปสกัดทัดชัยให้ไปดูตาเตะขึ้นมาครับหกสิบวิสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้ายในช่วงครึ่งเวลาแรกตามฟังคอและสัญญาณ action จากอาจารย์พระยาศรีครับสลับแดนสลับฟ้าสลับฝั่งได้เลยครับในสนามที่หนึ่งสลับแดนได้เลยครับ สลับเบนที่นั่งสำรองได้เลยครับสกอร์รวมยังคงสามต่อหนึ่งครับลูกแรกเปิดสนามให้ครับจัดให้จากนภัสหันกิจกันเลยสองครับออกเป็นทางด้านสารัตยาทองครับแล้วก็เป็น แล้วก็ทางด้านนภัสหันกิจครับแล้วขอคืนจากทางด้านวุฒิวัฒน์ชัยชนะครับสามต่อหนึ่งเลยกันต่อครับให้นักกีฬาดื่มน้ำดื่มท่า